Birthday to you
นี่นะ
Happy birthday to you คนของไป Happy birthday to you
เด โท โย ขอบคุณนะคะ
นาวทำหน้าที่หน่อย อยากเข้ากล้องทั้งสองคน
เอาอ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จ้า
ทำไมเธอต้องมือสั่นด้วยอ่ะ
เธอเข้าให้หน่อยนะ
พูดตื่นเต้น
แน่ไอแน่สั่นอ่ะ
เอ้า แบบนี้เหรอ
อ่ะแม่ไปแม่เข้าไป
อ่ะ อ่ะ
ไปตัดเอานะ
ไอแนนสั่นมาก
โอเค
อืมจะจัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เธอดู เธอดูมือฉันนะ
เธอตื่นเต้นเหรอ
อ่ะเปล่าเปล่าอุ้ย
มือฉันนะไอแนนสั่น
ดู อ่าอธิษฐาน
เธอฉัน เอาอธิษฐานเร็ว
รวย
ล่วงหน้าสองวันเลยนะเนี่ย
สามมือ
เออขอบคุณมากนะคะ
พอดีมีคน request มาว่าไม่ว่างก็เลยแบบว่า
ใช่
พามาล่วงหน้าสองวัน
ไม่ว่างวันศุกร์ไง
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday ร้อยล้านส้มุนไพรค
เย
สีเหลือง่มันเสื้อเลย
ะ เออ
เฮ้ยดีๆใส่กางเกงเหลืองนะนี่เพิ่งเปลี่ยน แล้วดูมือแล้วดูเหงื่อ
น่ารักไหมเค้กน่ารักไหมอ่ะถ่ายรูป
กำลังเผาถ่านอยู่เลย
ถ่ายรูป ถ่ายรูป เย้ น่ารักมากเล
อื้อหือ
ย อื้อหือ
เข้ากับเสื้อเลย
สองนิ้ว สองนิ้วตลอดกาลข้างหลัง
คือตอนแรกอ่ะ จะใส่กางเกงเหลืองแต่แบบรู้สึกว่ามันทะแม่งก็เลย
แม่ไปถ่ายไปถ่ายคู่กัน
เออ
ตอนแรกอ่ะ
แรกมันล้นแพแล้ว
ถ่ายตรงไหน
อ่ะถือเองเถอะ
และนี่ก็จะเป็นกองไฟแล้วก็ ที่นางเพิ่งจุดแล้วคือ มือก็เลอะแต่อะไรนะ
เฮ้ย หาแม่มือจริงๆ
ไหนดูมือหน่อย มือก็เลอะแต่ฐานเนอะ
เผาทาน
โอเค อ่ะ ถ่ายรูปกันอื้อหือ
อ่ายิ่งกว่าจีวรบินอีกเห็นคลิปนั้นด้วยประตู